สวัสดีครับ พาพี่น้องมาผิงไฟ พี่น้อง วันนี้มหาสารคาม อุณหภูมิ จะต่ำสุดเหลือแค่10องศานะครับวันนี้ วันอังคาร นะครับ สูงสุดนี่22องศา ต่ำสุดคืนนี้นะครับ10องศา ก่อไฟไว้รอครับ ตอนนี้ยองก็ขับรถเกียร์ครับ สลับกันผมเกียร์ไปให้ครึ่งหนึ่ง นะครับรอครับรอยองครับ ที่ไหนหนาว บอกมาชิ ผมว่าบ้านคนที่อยู่แถวภูเขานี่น่าจะหนาวกว่านี้ อย่างอยู่ที่ภูทับเบิกเนาะน่าจะหนาวมากเนาะ ภูทับเบิก อยู่แถว ภูกระดึงอย่างนี้นะ พรุ่งนี้ลุยต่อครับ เห็นกองไฟแล้วนึกอยากเอาน้ำมาย่างข้าวจี่ไหม นี่ปลาเนาะตีเนาะ ปลาคอเสียบไม้เนาะ
เสียบเลย
เฮ้
หนังงัวหนังหมู
ย
ญาติกันกิน แล้วมันไปยองจะได้มากินปลาน้องอยู่
มันมีปลาอยู่ด้วยเตะ
นี่อยู่แล้ว
ไอเห็นมันบ่อนอยู่ไอเอาปลามาปล่อย 3,000 ตัว ตอนขุดสาใหม่ๆมันสิเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละมาจากแกงเรื่องจันทร์แต่ขันไปซื้อมาใหม่รอบนี้อาจจะเหลืออยู่ดิ ขันไปซื้อมาปล่อย
น้ำมันดีเลยเด้ น้ำมันดีเลย แต่ว่าเรามีผักบุ้งนี่
ที่แรกว่าจะไปเอาผักไอ้ผักตบชวามาใส่ป่ะ อย่ามันแพ้ว่ะ
โอ้จนแดง แต่ว่ากันเราใส่
เป็นต้องไปหาบัวมาใส่เนาะ
น้ำมันใสดีใสไว้
ต้องไปหาบัวมาบัวแล้วก็ ผักบุ้ง ผักเกษตรน้ำไม่เห็นเนาะเตะเนาะ น้ำมันกินได้ไหม
ผักบุ้งผักบุ้งหัวแดงมันเกี่ยวกับได้ขายตลาด
แนวผักบุ้งสิไปเอามาจะใส่เนาะผักบุ้งน้ำซื้อน้ำตลาดมันเหน็บเดี๋ยวบ่วะ
กินไม่ได้คนเลย
ไอเห็นอยู่หนองสาอยู่ทงหน้า เอามันเหน็บมันต้องเหน็บด้วยเนาะถิ่มลงน้ำมันบ่เกิดด้วยเนาะ ต้องเหน็บไปน้ำขังฟัง เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศไหม เห็นกองไฟกองฟืนแล้วรู้สึกคิดถึงบ้านไหม บรรยากาศลมไม่ค่อยมีวันนี้แต่อากาศเย็นมากครับเย็นจนแบบ เย็นถึงเย็นที่สุดอ่ะวันนี้ เย็นจนแบบมือเปียก เดินไปดูยองหน่อยสิ ใกล้เสร็จหรือยัง ดินน่าประมาณ เกือบ30เที่ยวมันเทซ้อนกองกันซ้อน3กอง ก็เลยเกียดนานนะครับวันนี้ ซ้อนกองกันเยอะมาก แล้วทีนี้มันเข้าไปเทใกล้ไม่ได้มันต้องเทไกลๆเพราะว่าถ้าเทใกล้มันก็รถติดอีกครับ ดินทรายล้วนๆครับ เดี๋ยวอาศัยรถไถดันเอา เก็บไปเรื่อยๆยอง ขับไปขับมาเดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็เก็บระดับหน้างานเป็น คำคูณครับเจ้ายักษ์เขียว ตั้งแต่ซื้อมานี่ปีนี้เข้าปีที่ 7-8 แล้วมั้งเนี่ย ถ้าผ่อนงวดน่าจะหมดแล้วครับไม่มีงวดไม่มีภาระแล้ว สภาพก็ ถือว่าใช้ได้อีกหลายปีครับ เคยเปลี่ยนซีลกระบอกหน้าทีหนึ่ง ตอนนี้มาเป็นซีลกระบอกตัวยกช่วยข้างหลัง ซีลล้อหน้าไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังไม่เคยเปลี่ยนเพลาไม่เคยขาด เครื่องไม่เคยซ่อมครับ มันทนสมชื่อมันจริงๆจอห์นเดียร์ แต่ผมไม่ค่อยได้เอาลงไปลุยน้ำเวลาไถนงไถนา ดันดินอย่างนี้แหละ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็เหลืออีกไม่ไกลหรอก ผมออกไปอีกประมาณ5 เมตร ถึงน้ำพอดี5 เมตรก็จะถึงน้ำพอดีครับ ก็จะ สร้างได้แล้วนะครับก็จะกั้นแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใส่ มาน้ำเขาเรียกมาน้ำ ใจเย็นยองใจเย็น เกรดยากนะครับเพราะว่ามันเทไกลครับ ดูครับไล่ไกลไหมดู ก็เข้ามาเทใกล้ไม่ได้ครับพอมาเทใกล้ปุ๊บมันยุบลงมันก็ติดเลยครับ เพราะว่ารถไถนี่จะเอาออกมาเกรดตอนเย็นทีเดียว ต่อจากนี้ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ละ เทปุ๊บต้องเอารถไถมาเกรดหน้างาน เอารถไถมารอหน้างานเลย พอเทปุ๊บก็เกรดพร้อมเลย เทเต็มหน้ากระดานก็เกรดเต็มหน้ากระดานก็เกรดครับ อย่างนี้ไม่ไหวครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยครับพี่น้องที่ ทำงานกันอยู่นะครับต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในเมืองหลวงนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับผม ถึงเราจะป้องกันตัวเองไว้ดีแค่ไหนนะครับความเจ็บป่วยมันก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับมันก็อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละ ถ้าคุณเริ่มที่จะห่างเหินกันดูแลรักษาตัวเอง นะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ยิ่งเข้ามาใกล้ตัวมากเท่านั้น นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เราเริ่มที่จะหักโหมเรื่องการทำงาน ก็ ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ ดูแลตัวเองยังไงก็กินอาหารอร่อยอร่อยนอนพักให้เต็มแรง นะครับอย่าไปหักโหมกันมากเรื่องกินเหล้า เขาสุรา <laughs> บางคนเนี่ยโห 3-4 ทุ่มไม่เข้าบ้านกินเหล้า นอนพักผ่อนแป๊บเดียวก็ตื่น6 โมง นะครับต้องรีบไปทำงาน อย่างนี้ร่างกายก็ไม่ไหวครับ ไม่ใช่เพราะร่างกายลูกเมียด้วยแหละ <laughs> เขาจะด่าเอา โอ้อากาศเย็นไปผิงไฟก่อน ผิงไฟให้มือมันนั่นก่อน รู้สึกว่า ไม่ปานีปาใสเลยครับ โอ้อยากให้เห็นแสงดาวดิแสงดาวคือสวยแต่ว่า อยู่บนฟ้าหนูนะ มันส่องไปไม่เจอแสงดาวหรอกเนาะ เสร็จก็จะกลับไปกินข้าวครับ กินข้าวกินปลาแล้วก็ หลับนอน ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ เนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เตะโยกรถนะเตะโยกรถไปถ้าเอารถไถขึ้นนะ เดี๋ยวให้เตะโยกรถก่อนครับ ไม่มีลมครับ ยังดีที่ไม่มีลมถ้ามีลมนี่โหไม่อยากจะ บรรยายอะไรทีเดียว ไปถอย ออกแค่นี้นะ เดินนะเดินนะ นี่ครับกองที่จะเอารถไถขึ้นอยู่นี่ครับ มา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  ต้องส่องใส่กองดินเขาถึงจะเห็นเนาะ หักขวาหักขวาขวาอีกขวาอีก มาตรงมาตรงมา ตรงตรงตรง อ่ะพอ โอเคครับ รอยองเกเสร็จก็เอารถมาขึ้นกลับบ้านครับ ขอบคุณครับหลับฝันดีโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ เสร็จยัง เอาขึ้นให้ดูก็ได้ครับ ยอง มันต้องไล่หนีลงอีก ยอง มันต้องไล่หนีลงอีกมันสูง มันติดสูงแล้วนะ นั่นน่ะสูงอยู่นะ มันสิไล่หนีลงอีกเนี่ยมันติดสูงด้วยนี่ ติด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 ด้วยนี่ เวลาเทมันจะติดแล้ว